กว่าเพลงผู้หญิงแม่จูนชอบร้องเพลงผู้ชาย เพลงผู้หญิงสิบ่ค่อย ขอบคุณค่ะตบมือรัวๆ <laughs> ลองย่านเจ้าของง่วงก็ซื้อดอก <laughs> ลองย่านเจ้าของง่วงก็เลยหาเพลงมาลอง ขอบคุณค่ะพี่ลอง คุณไก่ โทรบอกว่าคิดถึงนี่ก็ลองอยากลองได้แต่ลองมาถึง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณตบมือรัวๆ ที่กับเธอมาแสนนานว่าสักวันก็คงจะเป็น ในใจจับจอง ไอ้บ่อยากเสือสายตา ว่าภาพตรงหน้า สิเป็นความจริง ลองมวนกันตัวนี่มัน <laughs> ขอบคุณค่ะ ไอ้บ่อยากเสือสายตา ว่าภาพตรงหน้า สิเป็นความจริง กำลังกอดกันอิงติง กอดอิงติง อยู่กับผู้อื่น ก็ยกให้เพิ่นเบิดใจ เมื่อข้าวเคียงไกล ร่วมใช้วันคืน สิหยุดที่กันและกัน หนักร่วมฝ่าฟัน ยากที่ซอยกันเบือน จึงได้มากลายเป็นอื่นมาเฮ็ดกันได้ แท้นอใจคน แล้วคำว่าฮักกัน มื้อนั้น มันเหียทิ่มใส แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มื้อนี้หัวใจ เอาไผ มาปน แทบบ่มีแห้งหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล ของคนที่เศร้าฮักกัน อ้ายเคยโทษเขาเบิดแฮง ว่าเขามาแย่ง ว่าเขาเป็นมาร แต่เมื่อได้เห็นตำตา จังได้ฮู้ว่า อ้ายโง่มาตั้งนาน ที่แท้ก็เป็นนำกัน ถิ่มกันง่าย แต่น้อใจคน แล้วคำที่ว่าฮักกัน เมื่อนั้น มันเหียถิ่มใส และคนที่ว่าฮักหลาย มื้อนี้หัวใจ เอาไผ มาปน แทบบ่มีแฮงหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล ของคนที่เศร้าฮัก กัน ฟังอยู่เด้อ จ้าแม่จูนข้าห่อข้าวต้มอยู่เพิ่นนะ จ้าจ้า <laughs> ฟังไปก็ก็หัวเราะไปเด้อขำๆลองขำๆเด้อ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้าแกร่ง แม่ซิวสวัสดีค่ะพี่มาลีมาแต่เฮิงสวัสดีค่ะ <laughs> ก้มหน้าก้มตาร้องเพลง พี่มาลีสวัสดีค่ะ